พูดถึงวันนี้วันนี้เขาบอกว่าแสดงความยินดีกับมุกดาในการเป็นพรีเซนเตอร์แป้งมุกดาเป็นไงบ้าง
มา เออ พรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆงานมางานเปิดตัวตัวเองแป้งพัฟยูสตาร์ Signature ค่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบไปลองใช้กันดู
ชื่นชอบเข้มเหรอคะหรือว่ายังไง
ชื่นชอบแป้งพัฟด้วยชอบเข้มด้วยก็ได้
เออ
อ่าถามเข้มดีกว่าพรีเซนเตอร์สวยไหมคะวันนี้
สวยครับ เป็นเจ้าของด้วยเหรอ
ฮะ
เป็นเจ้าของด้วยว่าหรือว่า
อยากเป็นอยู่
อยากเอาอยากเป็นเหรอ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์อยู่
สวยครับ
เพราะวันนี้เราก็มาแบบว่าบุกเซอร์ไพรส์กลางเวทีเลยมาให้กำลัง
บุกเซอร์ไพรส์พร้อมดอก
ใช่
ใจกันเป็นไงบ้างสำหรับตัวเรา
จริงๆก็ ทุกๆเอ่อเขาเรียกว่าทุกๆงานแหละครับ ถ้าเกิดว่ามีมีสิ่งที่เราสามารถแสดงความยินดีหรือว่าสามารถ support กันได้เราก็ไปเกือบจะทุกๆที่ไม่ใช่แค่มุกดาทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มของเราน้องนิลินหรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา ถ้าเกิดว่ามีมีงานอะไรที่มันสำคัญเราก็จะไปให้กำลังใจกัน
ร้องเพลงเมื่อกี้บอกความในใจเหรอ
เพลงหวานมาก
เออ
หรอ
อยากบอกว่ารักรัก
หนูว่าเพลงมันน่ารักดีค่ะก็เลยแบบเฮ้ยเข้มร้องกันไหมมันดูแบบ เสียงโทนเราไปกันได้อะไรแบบนี้
บอกว่าเราเป็นคนเลือกเพลง
ใช่ก็เพลงมันเพราะ <laughs> เพลงมันเพราะดีหนูก็เลยแบบเฮ้ยลองร้องกันแค่นี้
คือด้วยช่วงแรกๆมุกบอกว่ามุกร้องเพลงเดิมมามาหลายปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองแบบเปลี่ยนเพลงดูไหมเราลองหาเพลงมามาร้องกันไหมอะไรเงี้ยครับเวลาออกงานคู่เพราะช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอีเวนต์ละเราก็จะมีงานคู่กันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยลองเลือกเพลงมา แล้วมุกก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้ความหมายมันดีนะอยากอยากให้มาร้องด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยได้หยิบเพลงนี้มามาร้อง
แต่ที่ก็โดนชงเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ครับ
ทุกสามวิเลยโดนชงตลอดเลย
ครับ
ชม
คู่จิ้นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ชมเข้มมาก
ชงเข้มครับชงเข้ม
ใช่
ฟื้นตำนานคู่จิ้นไหมคะวันนี้
ว่าไงนะ
ฟื้นตำนานคู่จิ้นไหม
ฟื้นตำนานฟื้นตำนาน
ตำนานเลย
ตำนานเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้เคย
moment หายไปนานไงก็คือกลับมาแบบว่าเออฟื้นแล้ว
อ๋อ จริงๆเรือบ้านเราเนี่ยเรือบ้านคู่ก็ไปให้กำลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ยังคงเป็นคู่จิ้นเป็นคู่ที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เวลามันมี moment ต่างๆเขาก็เอาลงโซเชียลต่างๆเราก็เข้าไปดูก็สนุกดีครับ สนุกดี
ใช่ก็ทุกคนก็ยังรักแล้วแล้วยังคงยังแบบคอย support เรายังคอยติดตามเราไปทุกที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเวลาเราทั้งสองคนมีงานเราก็ support ซึ่งกันและกันตลอดแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนก็ยังแบบรักเราทั้งสองคนอย่างเหนียวแน่น
อันนี้เรือผีหรือเรือจริง แต่ว่าจะจิ้นจริงได้ไหมเออ
ต้องถามเขาดูเหรอ
หลายคนก็ลุ้นไงเพราะว่าโดนโดนโดนจี้คำตอบ
เออ ใช่ก็แบบเหมาะสมกันซะเหลือเกิน
อ่า
หนูว่าเราเป็นแบบนี้มันก็ ก็ happy ดี
แต่กลับมารอบนี้คุณเข้มเขาดูลุกมากขึ้นนะ
นะ
หรอ
เออเขาดูแบบกล้าปล่อยมุกกล้าเล่นกล้าหยอกมากขึ้นอะไร
มันมันด้วย
ก็เล่นได้
อย่างเงี้ย
มันด้วยความสนิทแหละครับ
สนิทใช่
ด้วยความสนิทแหละเพราะว่าหลังๆเราก็ค่อนข้างที่จะเจอกันบ่อยกินข้าวกันบ่อยแล้วก็มีมีกิจกรรมให้ให้กันและกันบ่อยครับในในช่วงหลังๆเราก็ค่อนข้างได้ได้เจอกันบ่อย มันก็เลยเวลาพูดคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเกรงไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนต้องต้องแบบว่าต้องถ่ายทอดความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยพอหลังๆเราได้เจอกันมากขึ้นเราก็กล้าที่จะเล่นครับ
ละลายพฤติกรรมเหรอ
ละลายพฤติกรรม ตั้งแต่ซื้อหนูให้ผมเลี้ยงผมก็รู้สึกว่าเออคงไม่มีกำแพงอะไรที่เราจะคุยกันไม่ได้แล้วแหละอะไรเงี้ย
อ่าพูดถึงหนูหน่อยค่ะหนูยังอยู่เนาะ
หนูยังอยู่หนูยังอยู่
อยู่ตัวใหญ่มากตัวเท่าหัวไม้เลยตอนนี้
ตอนซื้อมาแค่เนี้ยตอนนี้อ้วนเลยอ้วนมากอ่ะคือไม่รู้ให้อะไรกินเข้าไปหนูยังเลี้ยงได้ไม่อ้วนขนาดนั้นเลยอะ
มากมากมาก เอ่อแม่ครับแม่ขุนได้อะไรอร่อยอร่อยมาแม่ก็จะแบ่งแบ่งน้องกิน นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยครับน้องก็กินก็กิน
แต่ตอนนี้น้องตอนนี้
แต่กินโชคความโชคดีของเขาคือเขากินแล้วเขาวิ่ง ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับแรกๆก็จะก็จะตกใจหน่อยหลังๆก็เริ่มชินแล้วครับพอมานอนด้วยก็จะเออคุ้นชินมากขึ้นในการวิ่งของเขา ก็วิ่งตอนกลางคืนกลางวันเขาก็นอนช่วงยิ่งช่วงนี้เขาจะจะขี้อ้อนหน่อย จะขี้อ้อนคุณแม่โดยปกติผมจับมาลูบเขาก็จะเดินวิ่งออกอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบที่แคบแต่ทุกวันนี้ก็จะอ้อนแม่ก็จะนอนในมือแม่อะไร
ตอนตอนเลี้ยงนึกถึงมุกดาไหม
แรกๆผมจะเอาไปคืนทุกวันเนี่ย
ใช่บอกว่าแบบอุ๊ยไม่ไหวแล้วมันวิ่งมันวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็แบบเอออดทนไปอดทนไปเลี้ยงไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เลี้ยงง่ายแล้วเขาสามารถดูแล take care ได้ถ้าเขาพยายาม เขาเป็นคนแบบติดแตกนิดนึงก็เลยแบบว่า
นะ
เออช่วยเลี้ยงหน่อยจะได้แบบเป็นคนอารมณ์ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาส่งให้ดูทุกวันไหมเวลาเวลาหนูเลี้ยง
แรกๆส่งหลังๆไม่ส่งแล้ว
หลังๆไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
แรกๆแรกๆส่ง
อ๋อ
แม่ก็ต้องหอบลูกหอบเต้าไปนู่นเลยไปต่างจังหวัดไปหาอะไรเงี้ยว่าช่วงหลังๆผมถ่ายละครค่อนข้างเยอะทำงานเยอะออกต่างจังหวัดบางทีออกออกจากบ้านเป็นเดือนแม่ก็คอยไปเยี่ยมแบบตามกองตามอะไรเอาอย่างเงี้ย
ตัวเดียวพอเหรอ อยากมีกี่สักตัวไหม
มีอีกไหม
จริงๆคิดอยากจะ up level แล้วครับอยากจะไปเลี้ยงน้องหมาและน้องหมาน้องแมวก็คิดคิดอยู่
เออ อันนี้บอกใครบอกมุกหรือ
บอกสื่อผ่านผ่านบอกสื่อผ่านบอกผ่านสื่อบอกสื่อบอกบอกผ่าน
บอกผ่านสื่อ
บอกผ่านสื่อเออ
สื่อให้ ขอแม่ครับเพราะว่าแม่ ทุกวันนี้แม่ก็หลงพอได้เลี้ยงเขาจริงๆก็หลงก็พอได้รู้นิสัยรู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คงต้องมาถามขอคำปรึกษาจากมุกเพิ่มเติมแหละครับถ้าเกิดจะเลี้ยงจริงๆ
ไหนๆอยู่ด้วยกันแล้วขอถาม moment ที่ไปเชียร์น้องเอ่อนี่หน่อยหลานทีมพี่หนิงเอาเป็นไงบ้างเอ่ย
เอาในวันนั้นน้องคือดิวกับผมมาตั้งนานแล้วครับน้องบอกว่าถ้าคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ของเขาเองในการเรียนของเขาเขาก็จะมีโปรเจกต์ในรุ่นปีไหนปีใช่ใช่
งานโรงเรียน เหมือนกิจกรรมของโรงเรียนใช่ค่ะที่จะต้อง
เขาบอกว่า พี่ไปดูหนูนะต้องไปไปหาหนูนะอะไรเงี้ยครับผมก็รับปากว่าจะไปแล้วผมก็เคลียร์งานทุกอย่างแล้วก็ไปหา แล้วก็ไปดูน้องซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมากเอาออกมาได้ได้คือจุดโฟกัสผมอยู่แค่น้องอ่ะ คือน้องน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับ
แบบเป็นพี่ชายที่แสนดีมากเลย support ตลอด
จริงๆมัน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 ค่อนข้างที่จะหลายกิจกรรมที่เราได้ได้ได้เจอกันพอมารักแล้วอ่ะเราไม่ว่าจะ moment ไหน moment ความสุข moment เอ่อที่ต้องมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่มักจะอยู่ในช่วงเวลานั้นอยู่เสมอเสมอครับแต่ไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งครับเราเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบนี้ดีครับ
แม่หนิงก็กำลังใจดีเนาะแม่หนิงก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
กำลังใจดีครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งแบบมีออร่านะหลังๆมีออร่านะมีความรักหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้
เอออันนี้ทิ้งบอมเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทิ้งบอมไว้เหรอ
ปล่อยไว้อีกแล้ว
ไม่เอ้
ปล่อยประเด็นอีก
เออ
ยช่วงหลังๆเขาสวยนะเขาแบบว่าเอ้ยดูแลตัวเองราศีเวลาแบบออกงานเงี้ยสวยนะหรือว่าเพราะมีคู่จิ้นเหรอหรือว่ามีคู่จริงของเขาไม่รู้หลังจากนั้น
อันนี้เราฉีดยาเขาหรือเปล่า
เราไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
ผมเพิ่งได้เจอเขาวันที่ไปดูน้องแหละครับว่าทำไมช่วงหลังๆแม่ดูแบบสวยดูมีออร่าดูมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มเขินๆของเขาแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ต้องสแกนครับต้องสแกนต้องสแกนหน่อย
ยังไงโดนแม่สแกนแล้วขอสแกนกลับ
ใช่ หลังๆเป็นของพวกผมแล้วหลังๆเป็นของพวกผมแล้วครับ
ต้องแบบไหน
จริงๆไม่แค่รักแค่รักแม่แหละครับแค่จริงใจดูแลแม่ได้ในช่วงที่แม่เหนื่อยอะไรเงี้ยครับในช่วงที่แม่ต้องการอ้อมกอดใครสักคนหรือว่ากำลังใจจากใครสักคนแค่แค่นั้นก็ดีแล้วครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะใครที่เข้ามาก็แล้วแต่ แต่เขาบอกว่ามีมีคนมาจีบแม่เยอะเนี่ยใช่ไหมนี่มุกน่าจะ
สแกนยังเราสแกนยังเราเริ่มสแกนยัง
มุกน่าจะรู้เยอะ
confirm หน่อย มีคนมาจีบแม่หนิงเยอะไหม
แม่เป็นสาวฮอตค่ะ
ใช่สาวฮอตสาวฮอต
ฮอตจริงๆไม่พูดอะไรแล้วหนูพูดเรื่องแม่แล้วเครียด
อันนี้เราทิ้งเราทิ้งบอมให้แม่แล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ได้ ได้ได้
หนูขออีกนิดนึงได้ไหมหนูไม่ได้ถ่ายแบบคู่กันเราได้เข้มมาแล้วมุกดาเป็นไงบ้างขอย้อนนิดนึง
อ๋อ
ถ่ายแบบคู่กัน
เออ
สงกรานต์เหรอคะ
อาสงกรานต์
อยู่ไกลอะอ่าก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เขินๆด้วยเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเป็นแนวที่ไม่เคยได้ถ่ายเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายกับเข้มด้วย
เออเราเห็นของกันและกันเรียบร้อยหมายถึงว่า
มาถึงซิกแพคซิกแพค
ซิกแพคหรืออะไรนี้
ซิกแพค ซิกแพคไหมซิกแพค
อ่า ถ้าซิกแพคเห็นอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ได้เขินอะไรแต่ว่าเวลาถ่ายมันค่อนข้างแบบมันใกล้ชิดก็เลยจะเขิน
ยังมีเยอะครับยังมีอีกเยอะ
ๆใช่แต่ว่ามัน
รอดูของมุกนี่แซบเลยผมบอกแล้วว่าแซบแซบเลยแหละ
เห็นเออ
มันยังมันยังมีเซตที่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาด้วย
ใช่ใช่
ก็รอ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 ติดตาม
รอรอก็หนูยังไม่เห็นภาพนั้นเลยตอนนี้
รอลอยกระทงเนาะลอยกระทง
โหแม่
เราจะทุกเทศกาลเลย
ยาว
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ อินเสิร์ต อินเสิร์ต
<laughs>